กู้ภัยพัทลุงค้นหาตาพูนวัย แปดสิบเก้า ปีตกคลองโชคดีเกาะกิ่งไม้ไผ่ริมคลองนานเกือบ หก ชั่วโมงญาติญาติดีใจจนร้องไห้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ช่วยค้นหาจนเจอคุณตา วันที่ สิบ มีนาคม หกสิบแปด มีรายงานว่า เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ เก้า มีนาคม ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือตาพูนหรือนายแจ้งนุ่มเรืองอายุ แปดสิบเก้า ปีสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียวยืนเกาะกิ่งไม้ไผ่อยู่ริมตลิ่งคลองสายลพพันหงสายคลองลุ่มน้ำบ้านนาโอท้องที่หมู่หนึ่งตำบลร่มเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงซึ่งตาพูนอยู่ในสภาพหมดแรงตามร่างกายมีร่องรอยถูกกิ่งไม้ไผ่เป็นแผลถลอกเจ้าหน้าที่รีบนำตาพูนขึ้นมาบนตลิ่งพร้อมเอาน้ำให้ดื่มเพื่อดับกระหาย โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำกู้ภัยจังหวัดพัทลุงร่วมกับเจ้าหน้าที่ประดาน้ำอบจังหวัดพัทลุงได้ค้นหาตาพูนภายในลำคลองสายดังกล่าว เนื่องจากญาติเจอรองเท้าและหมวกวางอยู่ริมตลิ่ง นายวุฒิชัยนุ่มเรืองอายุ หกสิบห้า ปีบุตรชายบอกว่า เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันเดียวกันเขาและตาพูนผู้เป็นพ่อได้ชวนกันออกมาที่แปลงต้นพลู เพื่อปลูกต้นพริกแซมในแปลงเผลอแป๊บเดียวผู้เป็นพ่อหายตัวไปก็นึกว่าพ่อจะเดินกลับบ้านเขา จึงตามไปดูที่บ้านก็ไม่เจอจึงชวนญาติและเพื่อนบ้านช่วยกันตามหานึกว่าน่าจะเดินไปนั่งอยู่บ้านเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนกระทั่งเวลา สิบห้านาฬิกาญาติมาเจอรองเท้า และหมวกวางอยู่ริมคลองทั้งมีรอยเท้าบนพื้นดินโคลนริมตลิ่ง จึงคิดว่าผู้เป็นพ่อน่าจะพลัดตกลงไปในสายคลองดังกล่าว จึงแจ้งขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของกู้ภัยให้ช่วยค้นหาในสายคลองพร้อมญาติญาติได้จุดธูปเทียนบอกกล่าวเจ้าที่ให้เปิดทาง หลังเจ้าหน้าที่ลงค้นหาในคลอง และตลิ่งทั้งสองฝั่งคลองนานประมาณ ยี่สิบ นาที สุดท้ายเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอตาพูนเกาะกิ่งไม้ไผ่อยู่ริมคลอง ห่างจากจุดที่พบรองเท้าและหมวกประมาณ ห้าร้อย เมตรเจ้าหน้าที่บอกว่าขณะค้นหาอยู่ในน้ำพอมองไปที่ตลิ่งติดกับคลองเห็นตาพูนยืนเกาะกิ่งไม้ไผ่ยิ้มให้เจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ก็นึกว่าเป็นชาวบ้านมาดูการค้นหาคนสูญหายแต่พอมองอีกทีเห็นเป็นผู้ชายสูงอายุเหมือนในภาพจึงถามลุงบอกว่าใช่ลุงคือคนที่เจ้าหน้าที่ค้นหาอยู่เจ้าหน้าที่ จึงตะโกนบอกชาวบ้านว่า เจอลุงแล้วลุงยังมีชีวิตอยู่ ทั้งลูกๆและญาติเมื่อได้ยินเสียงตะโกนของเจ้าหน้าที่ถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจ พร้อมได้ยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ให้การช่วยเหลือค้นหาจนเจอคุณตา